Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะใน recap เพลง nanana ของ GOT7 นั่นเองนะคะ JB แจ็คสัน มาร์ค จินยอง ยองเจ แบมแบม และยุกยอม อันนี้เป็นมินิอัลบั้มของ GOT7 เพลงนี้เขาบอกว่าพร้อมถ่ายทอดตัวตนที่แท้จริงถึงเธอเหล่าอากาเซ่ที่ยังเหนียวแน่น และยืนหยัดเพื่อพวกเขาอยู่เสมอ คือขนาดบูมเพิ่งมาเป็นแบบเพิ่งมาติดตามแจ็คสันอย่างที่บูมบอกไปในเพลง Bro ใช่ไหมคะว่าบูมอะเพิ่งติดตามแจ็คสันได้ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมไม่ถึงด้วยซ้ำไม่ถึงปีด้วยซ้ำแล้วคือตอนนั้นคือเขาก็ห่างหายจากเขาแยกย้ายกันไปเงี้ยบูมก็เพิ่งมาติดตามเขาหลังจากแยกย้ายใช่ปะขนาดบูมติดตามแค่แบบไม่ถึงปีอะบูมยังรู้สึกว่า GOT7 คือมีความน่ารักแล้วก็คือดีอะดีหมดเลยนะคะ งานดีทุกคนเลยนะเขาบอกว่าเพลง nanana เนี่ยนะคะเป็นเพลง title มินิอัลบั้มถูกปะหัวหน้าวงอย่าง JB มาเขียนและร้อยเรียงเรื่องราวความรักถึงเราแฟนคลับถ่ายทอดภาพลักษณ์ในแบบฉบับป๊อปฟังสบายๆไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปกับความหล่อที่ชวนใจเต้นไม่เป็นจังหวะอันนี้จริงๆตอนที่ฟังแล้วบูมแบบ <gasps> อย่างนี้เลยจ้ะ โดยรวมของ MV อ่ะบูมชอบสีสันแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ทุกคนรู้นะคะ คนที่เป็นแฟนคลับช่องบูมจะรู้หมดว่าบูมชอบสีสันที่แบบว่าสบายตาสะอาดตาแล้วมีความสดใสน่ารักไม่มืดแล้วก็ไม่เหวี่ยงนั่นแหละเขาบอกว่าเหมือนเป็นการสร้างบ้านใหม่ที่มาจากการร่วมแรงร่วมใจของสมาชิกในวง แล้วก็ความรักจากเหล่าอากาเซ่เหล่าแฟนคลับนั่นเองบูมก็หาข้อมูลมาประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าว่าผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยโอ้แล้วทีนี้บูมเห็นน้องรุ่นน้องบูมไปดูคอนเสิร์ตค่ะ เป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของมาร์คแต่ว่าแบมแบมเป็นแบบเหมือน MC ไปร่วมแสดงด้วยนะคะเขามาร์คแบมนะคะมาร์คแบมเป็นแบบ Special MC and Guest อะคนพิเศษแบมแบมที่จะมาร่วมสร้างความสนุกด้วยกัน มีเมื่อไหร่มี 28 29 ซึ่งวันนี้เป็นเท่าไหร่อ๋อวันนี้วันที่ 28 ใช่ไหมนั่นแหละเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของมาร์คนั่นเอง ใครที่ไปก็คือมาเม้นบอกกันหน่อยนะ คงแบบว่าใจฟูมากๆ รอบที่แล้วบูมจำได้ว่าบูมอะทำคลิป recap ประมาณ 10 นาทีใช่ปะ5 นาทีนั่นคือบูมอวยแจ็คสันไปแล้วอะ <laughs> อวยความน่ารักความหล่อการเต้นอะไรของแจ็คสันแล้วภาพการเต้นของอันนี้ก็คือเป็นภาพการเต้นแบบน่ารักน่ารักอะน่านานาอะไรเงี้ยน่ารักทุกคนเลยนะคะ love you ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวมาแปลนะคะ I got a message ผมได้รับข้อความหนึ่งแชทที่บอกว่าดูแบบเบื่อหน่ายอะผมนะมือพันกันจนยุ่ง เพื่อไม่ให้บทสนทนาของเราแบบขาดหายไปก็คือพันละวันเลยแบบอยากจะคุยต่อได้เรื่อยๆเหมือนเป็นเส้นคู่ขนานของกันและกันเส้นคู่ขนานของกันและกัน คือเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน ไม่ใช่แบบขนานไปไม่มีวันเจอกันนะ คือแบบว่าค่อยๆเดินไปด้วยกันนี้ปะอยากจะรู้จักสเปคคุณเป็นยังไงบอกกันได้ไหมคะบอกกันได้หรือเปล่า ใจสองใจจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น โอ้ยพ่อคุณเจ้าคุณลุนช่องหวานเองอย่างกันนั่นนะมือสองมือได้ชิดใกล้กันนั่นดิจะพักก่อนก็ได้หมายถึงใต้อ้อมกอดผมตายกูตายกูตายกูตาย วันนี้ที่ข้างคุณจะมีแต่ผมและผม คนที่จะทำให้คุณยิ้มได้มีแค่ผมและผมน้อย เขินอะผมมีความสุขมากเหลือเกินผมสงสัยทุกอย่างเกี่ยวกับคุณคือแบบอยากรู้เนาะแบบว่าคุณกินอะไรชอบกินอะไรอย่างงี้นะแบบความเป็นตัวของคุณเองอะผมอยากรู้เอาแต่ยิ้มทั้งวันไม่มีสาเหตุระยะห่างระหว่างเราที่ลดลงใจผมที่เริ่มรู้สึกเพิ่มขึ้นเหมือนมิเตอร์แท็กซี่คือหมายระยะห่างจากแบบอากาเซ่กับเขาใช่ไหมเพราะว่าเขาแบบห่างหายกันทำเพลงไปใช่ไหมไม่ยังไม่ได้กลับมารวมตัวกันนะเนาะแล้วใจผมก็เริ่มรู้สึกเพิ่มขึ้นเหมือนมิเตอร์แท็กซี่เพราะมิเตอร์แท็กซี่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอาจจะอึดอัดนิดหน่อยแต่เขาว่ากันว่าโชคดีจะหล่นทับคนที่รู้จักรอคอยนี่ไงนี่เขาหมายถึงพวกเราที่แบบว่ารอคอยใช่ไหมคะเขาว่ากันว่าเนี่ยโชคดีจะหล่นทับคนที่รู้จักรอคอยเฮ้ยเราโชคดีเรารอคอยแล้วเลยโชคดีถูกปะเรื่องราวของกันและกันที่เริ่มอย่างเป็นธรรมชาติคือแบบมีความรักกันให้แบบจริงใจแหละแม้กระทั่งเรื่องราวที่ทำให้ม้วนเขินเขินค่ะเขินหมดเปิดประตูใจทุกบานลบเส้นกั้นออกทุกเส้นเส้นอะไรที่มันยังมีลบออกให้หมดตัดออกให้หมดจ้ะอาจจะดูเชิงหยอกเล่นแต่มันก็ดีนี่นาผมเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ดีนะ feel ดีนะ feel good นะวันนี้ที่ข้างคุณจะมีแต่ผมและผมอ่ะแล้วก็เป็นท่อนฮุกใช่ไหมคะที่แบบว่าโอนินียอบจาลีนานานะเราไม่เป็นอันนี้ผมอ่านตามเขาเราอาจจะใจตรงกันคิดเหมือนกันอยู่ก็ได้เรามัวลังเลอะไรกันอยู่อะปลดปล่อยใจให้เป็นไปตามที่เราต้องการสิครับอยากจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆเนี่ยก็เล่ามาได้เลยนะผมชอบฟังก็บุมชอบตรงนี้นะอย่างที่บุมบอกคือแบบกินอะไรชอบกินอะไรหรือวันนี้เป็นยังไงทำอะไรมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตอะแต่คุณเล่ามาเถอะผมก็อยากฟังผมอยากฟังเกี่ยวกับคุณทุกอย่างอะนะเพราะว่าคุณคือคนที่รักผมแล้วอยู่แล้วรอคอยพวกผมผมก็อยากจะฟังเรื่องราวของคุณนะแม้เล็กๆน้อยๆก็ตามเลิศโอเคแล้วก็ท่อนฮุกนะคะชอบท่อนฮุกมากเลยวันนี้ที่ข้างคุณจะมีแต่ผมและผมอะทำให้คุณยิ้มได้ก็มีแต่ผมและผมอะมีความสุขมากเกินใช่ค่ะป้าก็มีความสุขมากเลยค่ะอยากจะบอกว่าตอนพอเราพูดแล้วก็คำแปลมูมีความจุกใจเหมือนกันนะรู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆดูแบบว่าจริงใจกับแฟนคลับทุกคนนะคะบุมไม่ต้องบอกให้ไปดูกันเยอะๆหรอกทุกคนดูกันเยอะๆอยู่แล้วนะคะแม้แต่บุมเองก็ไม่ได้ฟังเพลงนี้รอบสองรอบแน่นอนบุมฟังเพลงนี้หลายรอบแน่นอนนะคะเพราะว่าก็มีแฟนๆเราอยู่นะคะอ๋อ <laughs> อุ้ยแล้วตอนเวทีคอเชล่าขอเมานิดนึงโห คือดีมากหวังไม่อยู่หวังไม่อยู่แต่หวังก็ไม่ว่าอะไรบุมเคยบอกหวังว่าถ้า GOT7 มาราชมังบุมไปดูได้ไหมหวังบอกว่าไปดิคือหวังไม่ห้ามเลยว่าบุมบอกมูดีใจมากที่ว่าแฟนเราเข้าใจในการชอบของเราเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็ไม่มีทางที่จะแบบนอกใจอยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่ไงนี่คือเขาระดับโลกไงมันไม่ใช่แบบว่าผู้ชายทั่วไปธรรมดาอย่างนี้แฟนเราก็เลยบอกเอาไปสิไปสิไปเลยเริ่มเลยโอ้ยอีกอย่างเมื่อกี้บุมบอกบุมจะเล่าให้ฟังบุมฝันวันนั้นอะคือด้วยความตีหนึ่งแล้วบุมหลับไม่ได้บุมก็เลยดูรูปไปเรื่อยๆทีนี้บุมไปดูรูปแจ็คสันใช่ไหมคะทีนี้บุมก็เลยเอ้ยฝันดีละปิดมือถือตีหนึ่งกว่าเท่านั้นแหละค่ะกะว่าจะฝันถึงแจ็คสันใช่ไหมคะอยู่ดีๆในหัวบุมอะมาทาง GOT7 น่ะจริงๆก่อนที่เขาจะออกเพลงอีกนะมาทาง GOT7 น่ะแล้วบุมแบบเฮ้ยอะไรอะในหัวตีกันเยอะมากตีกันจนบุมไม่ได้หลับจนตีห้าค่ะทุกคนตีห้าจ้ะวันนั้นคือเหนื่อยมากอะเหนื่อยกับความฝันตัวเองบุมก็เลยบอกว่าวันนี้ขอให้ไม่ฝันถึงนะเดี๋ยววันหลังวันนี้ขอนอนก่อนละกันนะบุมโคตรตลกตัวเองเลยตอนนั้นโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเล่าให้ฟังละแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูบล็อกช็อปกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊าย